ผมเพิ่งซื้อจอมาใหม่ มันสวยถูกใจมากเล่นเกมฟินเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังเล่นเกมอย่างมีความสุขอยู่นั่นเอง ผมก็เจอเข้ากับฉากตุยอันดำมืด ซึ่งความมืดนั้นทำให้ผมเห็นเข้ากับรอยนิ้วมือ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เอาแต่มองมันตลอด จิตใจไม่เป็นสุขรู้สึกเหมือนมีอะไรขัดหูขัดตาอยู่ตลอดเวลาโอ้ยมันอะไรวะเนี่ยไอ้รอยนี้มันนี่ จนสุดท้ายผมก็ทนไม่ไหว ต้องจัดการมันให้ได้ ว่าแต่เราจะใช้อะไรดีล่ะ จะเอาแอลกอฮอล์เช็ดก็กลัวว่ามันจะทำลายสารเคลือบจอ จนในที่สุดผมก็ไปเจอเข้ากับน้ำยาเช็ดจอจาก focus เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยได้ยินนะ ฟิล์มมือถือไงล่ะ ฟิล์มมือถืออ่ะผมก็เคยใช้ในคุณภาพดีเลยนะเนี่ยงั้นลองดูหน่อยดีกว่าเว้ย ผมชอบการดีไซน์เขานะเขาเอาผ้าใส่เข้าไว้ตรงฝาพอดีเลย นี่เป็นไงโคตรเจ๋งแล้วแล้วก่อนจะเช็ดก็แนะนำนะครับ ฉีดใส่ผ้าก่อนจะไปฉีดใส่จอตรงๆแล้วเดี๋ยวมันจะซึมเข้าขอบจอนะระวังด้วย เช็ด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 ใส่กิ้งไล่รอยนิ้วมือเล่นเกมต่ออย่างมีความสุข อยากรับเจ้านี่ไปดูแลน้องจอสุดที่รักของคุณก็กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ